เอาเลยครับเพื่อนๆที่กำลังเชียร์หนุ่มๆ Super Junior M กันอยู่นะครับทั้งสองทีมเลย วันนี้เราก็ไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อยกันแล้วนะครับเราไปดูกันดีกว่าว่า winner ของเราจะชอบของรางวัลที่เราจัดให้หรือเปล่านะครับรวมไปถึงรวมมิตรช็อตเด็ดที่มีมาฝากแฟนๆรายการ Asian Lover Special กันโดยเฉพาะด้วยนะครับ
ทีนี้มาดูจำนวนไส้ข้างในว่าใส่ครบหรือเปล่าหนึ่ง
จากที่ผมดูตั้งแต่ขั้นตอนการทำนะครับ ทีมนี้ทำได้ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนนะ
นะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าทีมนี้ก็ครบถ้วนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีปัญหา
만지면 안 되 지.
오,저 녁이래.
ครับทุกคนเท่ากันนะครับ
เรื่องความถูกต้องนะครับ
이번에는 문 제 없이 동점
เรื่องของความสวยงามข้อนี้ต้องตัดสินแล้วความสวยงามและความตั้งใจรวมไปถึงการ present เพราะฉะนั้นซูเปอร์จูเนียร์เอ็มครับ
얼마 나 열심 히 하는
นี่คือคำตอบของคุณอึนยกเอาชิ้นส่วนของเชฟนนท์ไปใส่ในจานตัวเองจริงหรือเปล่าครับ
아, 여기 있던 거? 여기 있 던 거 가져와.
네. 셰프 분이 만드셨던 걸 은혜 씨가 여기다 넣어.
그럼 뭐 어떻게 이거 버립니까 이거?
แล้วเราทำไงคะ
다 먹어야 드 려야 될 거 아니에요, 여러분?
ยังไงต้องใส่จานสิคะไม่งั้นเราต้องทิ้งทุกคนเสียดาย
음식을 버리면 안 되는 거 잖아요.
เราห้ามทิ้งอาหาร
잠깐, 제가 한마디 할게요.
มันอันนี้คือเรียกว่าไม่ดีเลยจริงๆ
아니, 음, 정말 셰프님이 만든 음식을 가지고 아니, 음식을 버릴 수가 없잖아요.
ทีมทีมน้องชาวอึนฮยอกบอกว่าเราทิ้งอาหารไม่
아니요, 아니요. 같은 팀이라는 게요.
일 단 박 수로 해보죠.
ได้นะ เราเราลองมามาฟัง
응.
เสียงตบมือเสียงตบมือ
이미
จะลากเข้าเสียงปรบมืออย่างเดียวเลย
진 거 아닌 가요?
งั้น
제가 훔 쳐온 게 아니라
งั้น everybody everybody โอเค
เขาไม่ได้ขโมยมันโดนทิ้งเขาเลยเก็บมา
โอเคเอ่อสุดท้ายแล้วในเมื่อตอนนี้ทีมงานทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมถึงคณะกรรมการนะครับได้สรุปแล้วว่ากติกาก็ต้องคือกติกาครับใจยองครับการไปหยิบของเชฟนนท์มาถือว่าเป็นการทำผิดครับ
셰프분 거를 가지고 오시는 건 잘못됐다고 하시네요.
เพราะฉะนั้นทีมอัจฉริยะชนะ
예.
คุณผู้ชมครับผู้ชนะของเราจะมีรางวัลที่ถือว่าสุดยอดมาก
เพราะเป็นเกมที่เขาเล่นได้ดี ใช่แล้วนะครับ
แต่ผู้แพ้จะไม่ได้โดนลงโทษนะฮะ
ไม่โดนครับแค่จะอดได้รางวัลเหล่านั้น
ผู้แพ้ ผู้แพ้จะนั่งเฉยๆ
ใช่แล้ว
어.
คือจะต้องนั่งดูผู้ชนะได้สนุกกับรางวัลนั้น
그 냥 앉 아 서 우 승자분들이 뭘 하시는지 보시기만 하시면 되세요.
เอาอย่างนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะไหนๆก็ได้ผู้ชนะผู้แพ้แล้ว
เน่ งั้น
เดี๋ยวขอ
ใช่
ถามความรู้สึกของทีมที่แพ้ก่อนสักนิดหนึ่งว่ารู้สึกยังไง รู้สึกว่ามันยุติธรรมไหมมันอย่างนี้เออ
송혜 씨
다 졌잖아요, 방금.
어, 일단은 어, 네 분을 저희 밑에서는 항상 평생 요리할 수 있도록 저희의 요리사로 임명을 하도록 하겠습니다.
ก็ยังคงคอนเซ็ปต์ทีมนู้นทำทีมนู้นกินอยู่เหมือนเดิม
ฝั่งนี้นะครับสำหรับผู้ชนะในวันนี้ได้ทำอาหารไทยแล้วรู้สึกไงบ้าง
요리사 려욱 씨가.
네, 아, 오 늘 또 태국의 또 요리, 또 이거를 또 체험할 수 있게 돼서 너무 좋고, 이 요리를 비롯해서 저희 슈퍼주니어 M도 많이 사랑해 주셨으면 좋겠습니다.
어떠셨 어 요?
Amazing concept C one you very cool.
야하!
Amazing concept เอาล่ะมาถึงรางวัลดีกว่านะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเจอกับรางวัลของผู้ชนะในวันนี้ดีกว่าครับ
ได้เลยครับ
และคุณผู้ชมครับนี่คือรางวัลของผู้ชนะของเราในวันนี้ปรบมือหน่อย กติกาของเราเป็นแบบนี้ใจยอง คนแพ้นั่งพักผ่อน ส่วนคนชนะจะได้สัมผัสกับ Top of เมนูของประเทศไทย เอ่อได้ข่าวว่าซูเปอร์จูเนียร์ชอบน้ำแตงโมปั่นมากเราก็เตรียมไว้ให้พิเศษโดยเฉพาะคนชนะเท่านั้นนะ
บอกว่าเปลี่ยนบ้างแล้วกันสำหรับทีมของคนแพ้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้กินมาตลอดนะฮะทีคราวนี้ให้ทีมนี้เป็นผู้กินบ้าง
โอเค มีเมนูอะไรบ้างเราจะเริ่มเลย นี่คือมัสมั่น
ใช่ที่ว่าเป็น World Best Food ใช่
ลง ซี เอ็น เอ็น เลยนะ
ซี เอ็น เอ็น
ซี เอ็น เอ็น 에서 뽑은
ว้าว ซี เอ็น เอ็น โอเค This one this one is called is the tiger crying.
เสือร้องไห้
ไม่
ไม่ใช่เป็นชื่อของเขาครับ
เป็น เนี่ย
ริชาร์ดพาร์ค
It's a very delicious and แซ่บครับบอก very very
อ่ะทางนี้ทางนั้นบ้างพี่เจริญ
โอเค This is a ปลาดุกฟู
선 뼈로 그걸 갈아서 만든
ทำมาจากปลากับแป้งทอดรวมกันแล้วมันอร่อย
ให้มันเกิดฟูขึ้นมา
อันนี้อันนี้คือทอดมันเนี่ย
นักเก็ต
ถ้าพร้อมแล้ว
준비되셨으면
มีด้านนี้ครับพี่เจริญนี่แกงเขียวหวาน โรตีแกงเขียวหวาน
อ่ะอันนี้คืออะไรอะคะ
까르보나라?
คาโบนาร่าหรือเปล่า
ไม่ใช่คาโบนาร่า
อันนี้เขาเรียกว่าเอ่อต้มข่าไก่ใช่ไหมฮะ
ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่ It's a herb of Thailand. Yeah.
อ่า
Okay, everybody, this is the ผัดไทย is the top of Thailand. Yeah, ผัดไทยเฉาก๊วยเฉาก๊วยเนี่ยโรตีแกงเขียวหวานอันนี้กินด้วยกัน
그리고 거리 다 같이 드실 거예요.
โอเค this is a dessert.
디저트고요.
저거 저 돌잔치 때 쓰는 거 아니에요?
ถูกต้องก็เอาไว้ กินกันสนุกสนานตามพื้นบ้านของเราอร่อยมาก
ง่าย
โอเค โอเค and yeah
ลิ้นจี่ไม่มี
ลิ้นจี่
ๆ I like lychee. Oh, I like lychee.
마이미 마이미 호텔 호텔.
린치 주스.
자,
자, 맛을 한번
다시.
오케이.
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว
준비되셨으면
เชิญเลยครับ
네, 맛
เชิญให้ชิมกันหน่อยดีกว่า
이거 다 비비는 거예요, 이거?
네, 비비셔도 돼요, 양념.
근데 이거 너무 많으니까 또 이거 우리가 승자의 여유로서
괜찮아요.
괜찮아요.
같이 먹는 걸로.
보지 마.
You start with dessert.
It's okay. It's okay.
저희는 멤버들이 먹는 것만 봐도 배가 부르다고요.
ไม่เป็นไร
네. Yeah, tiger crying.
นี่ซองมินเริ่มจากของหวานก่อนเลย
It's a very
ดู진짜 맛있어.
อร่อยมาก
와.
이거 아, อร่อย
มัสมั่นมัสมั่น
มัสมั่น
มัสมั่นอร่อยมาก
어, มัสมั่น
Yeah.
มัสมั่น
มัสมั่นอร่อยมาก
네.
มัสมั่น
โอ้
กันเลย
No, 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 no.
โอเค ในระหว่างที่ทุกคนกำลัง enjoy eating ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ซูเปอร์จูเนียร์ได้ฝากถึงแฟนๆชาวไทย แล้วก็ความรู้สึกที่ที่ได้มาร่วมจอยกับเราที่นี่สักหน่อย
ครับ
저희가 마지막에 게임을 져서 전화를 못 받을 것 같아서 죄송하다고 전해주세요.
โอ้โห
리액션이 진짜.
อันนี้คือสำหรับทีมทางด้านนั้นนะครับแต่ว่าทีมนี้ที่กำลังกินกันอยู่อยากจะถามสักนิดนึงว่าชอบเมนูไหนเป็นพิเศษ
마사마
มัสมั่น
코스를 정했어. 네.
굳이 정하라는 얘기도 없었는데 왜 코스를 정했지?
มัสมั่น
그다음에
โรตีเนี่ย
เอาโรตีแล้วก็ทานกับแกงเขียวหวานนะคะ
เนี่ย
잘못된 거라고
다 먹고 나서는
네.
디저트를 이거
แล้วก็ทานปุ๊บทานเสร็จปุ๊บก็ทานเฉาก๊วยค่ะ
네.
그리고 대로 먹는 게 맨 마지막에 입가시면 맛있는 거 아니에요?
แล้วก็ต้องดื่มน้ำแตงโมปั่น
เออซีวอนชอบเมนูไหนที่สุดเป๊ะชอบเมนูไหนที่สุดครับซีวอนครับ
เดี๋ยวชอบมัสมั่น
ซีวอนสิ
시원 씨는요?
마사마.
With โรตี
ที่ที่เกาหลีมีขนมจีนไหมครับที่เกาหลีมีขนมจีนไหม
มีแน่นอนค่ะ มีเป็นเส้น
โอ้ขนมจีนต้องกินกับ
ถ้าทานกับเส้นนี่ต้องน่ากินแน่
ใช่
Thailand is a very very delicious ขนมจีน with แกงเขียวหวาน
ๆขนมจีน
โอเคเอ่อเรียวอุ๊กมัสมั่น right
역시
ซองมินซองมิน which one
어, 다 맛있어요. 사실 다 맛있는데
그 중에서도
이거 팟타이
แต่ชอบผัดไทย
음, 팟타이랑 이거
เฉา
แล้วก็ชอบเฉาก๊วย
디저트 마지막에 먹으니까 아무래도 생각이 많이 나요.
เฮนรี่
어, อร่อยโคตร
อร่อยโคตรโคตร
어, โคตรโคตร
very very deli- uh, delicious right
어
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ
So good.
โรตี
이거
อ๋อโรตีกับมัสมั่น
อ๋อโอเค โอเค เอาล่ะ ตอนนี้มาถึงช่วงท้ายแล้วแต่ละคนชอบว่าอ๋อสงสารพี่นุ้ยจัง
อยากกินไหมครับ อยากกินไหม
드, 드시고 싶으시죠?
아, 저는 끝나고 나가서 더 맛있는 것들 많이.
ไม่เป็นไรพอพอเสร็จที่นี่กลับไปที่พักผ่อนแล้วก็จะ
태국 식당을 예약을 해놨어요.
이 외에도 더 맛있는 게
태국 식당을
예약했어요?
예.
จองไว้แล้วจองไว้แล้ว
ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยหนุ่มๆเขาพูดแต่ภาษาไทยจนบางทีเรารู้สึกว่าเราอยากจะพูดภาษา
ปกติพวกเราจะเป็นคนสอนภาษาไทยให้เขาเวลาเจอเวลาสัมภาษณ์ซะส่วนใหญ่นะครับ ครั้งนี้เนี่ย
อยากให้เขาสอนภาษาเกาหลีให้เราสักสักสักคำหนึ่งที่เขาใช้กันบ่อยๆ ได้ไหมครับ เราจะได้พูดเป็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยไหนที่อยากจะบอกเรา
ที่ได้ใช้บ่อย
이거는 꼭 가르쳐주고 싶다.
제가 하나
아, 려욱.
เนี่ย
나는 잘생겼다.
나는
잘생겼다.
잘생겼다.
나는
나는 잘생겼다.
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 แปลว่าผมหล่อ
나는 잘생겼다.
아.
나는 잘생겼다.
อ๋อบองชองอึนยอก
มอง
ผมเชื่อว่าเอ่อคนทั้งประเทศรู้จักคำนี้แล้ว
모든 태국 분들이 그 단어는 절대 잊어보지 못하실 거예요.
บองชองอึนยอก
อ่าก็ตอนนี้เราได้ไปแล้วนะสำหรับคำว่ามองชองอึนยอกแล้วก็คำคำผมหล่อพูดว่าอะไรไงนะ
나는 잘생겼다.
나는 잘생겼다
แน่
나는 잘생겼다
โอเค คุณผู้ชมครับ วันนี้สนุกสนานมาก ๆ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีโอกาสเราคงได้เจอกับซูเปอร์จูเนียร์เอ็มอีกในคราวหน้า
오늘 너무 즐거웠고요. 다음에 기회 되면 또 뵙겠습니다.
มามาคราวนี้เราเจอกัน fan meeting คราวหน้าขอเป็นแบบ big concert เลยแล้วกัน
และอย่าลืมคราวหน้ามาพาพวกเราไปกินข้าวด้วยที่สัญญาไว้
아까 말씀하신 것처럼 꼭 기회가 되면 같이 태국 음식 식사 한번 해요.
โอ้
좋습니다.
แน่สำหรับวันนี้ขอบคุณซูเปอร์จูเนียร์เอ็มครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าในส่วนของ Asian Lover Special วันนี้นะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขมากโดยเฉพาะเอลไทยแลนด์แล้วก็รวมไปถึงนะครับ ถ้าในโอกาสหน้า มีใครมาที่นี่อีก รับรองครับ เราจะไปเจาะลึกทุกคนเลยครับ
เจาะลึกล้วงลับทุกซอกทุกมุมเลยนะฮะรวมไปถึงจัด
ครับ
special แบบนี้ให้อีกแน่นอนนะครับสำหรับ Asian Lover Special นะครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับ เราสองคนแล้วก็ซูเปอร์จูเนียร์เอ็มลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คือเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยทีมเมื่อกี้ไม่มีใครอยู่บนกระดาษ
武装的心在为你 break down，剩下角落的告白，没防备的爱，对你让我彻底的 break down。